สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับต้อมผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะ วันนี้นะคะ ต้อมพามาดูนี่คันด้านหลังของต้อมนั่นก็คือ MU-X หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ เป็นน้องเล็กนะคะที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดของเราเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ก็คือโมเดล สองพันยี่สิบห้า เลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้จะพาไปดูว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เลยตอนนี้ต้อมอยู่กับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Active สีขาวนะคะ รุ่นการจำหน่ายของเราก็ยังคงมี สอง สีเหมือนเดิม นั่นก็คือสีขาวและก็สีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ ว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง อ่า นี่เลย อันดับแรกที่เราเห็นเลยก็คือตัวไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่ ซึ่งเป็นไฟ อ่า เดย์ไลท์อยู่ตรงนี้ก็คือมีแบบสองชั้น เวลาเราเปิดก็จะเห็นเป็นสองรอยต่อแบบนี้นะคะ ตัวโคมก็จะเป็นสีดำ ตัวด้านล่างซึ่งเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ไม่มีมา แต่ว่าเขา standby ในส่วนของตัวครอบไฟตัดหมอกสี piano black สีดำเงานะคะ แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศตรงนี้นะคะ นี่ กระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าปรับเปลี่ยนนะคะ มีช่อง Air Curtain แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าที่เป็นสอง สองชั้นแบบนี้นะคะ ตัวตัวเขี้ยวตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเขา texture เขาจะเป็นสีออกสีเทาดำที่เป็นเงานะคะ ไม่ได้ดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างใดเนาะ ก็ด้านล่างก็จะเป็นเงาแบบนี้ สาม สามชิ้นนี้จะเป็นเงานะคะ มาในส่วนของกันชนหน้านะคะ ตัวกันชนหน้าด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นสีดำ แต่ว่าเป็น texture แบบออกด้านนิดหนึ่งนะคะ นี่ นิยามใหม่ของเราก็คือ The Next Peak นะคะ <laughs> ตัวฝากระโปรงก็เป็นรูปแบบใหม่ โลโก้อีซูซุดูเล็กลงนะคะ ดีไซน์ใหม่หมดเนาะด้านหน้า มาในส่วนของข้างๆ เดี๋ยวต้องพาไปดู ข้างๆล้อแม็กก็ยังเป็นขอบ สิบเจ็ด อยู่ มาพร้อมกับยางดันลอปเหมือนเดิมนะคะ ลายเดิมเนาะ นี่ ลายเดิม ตัวกระจกมองข้างไม่มีมากับรถเหมือนเดิม แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงแก้ม แก้มซ้ายแก้มขวาเหมือนเดิมนะคะ ก็เปลี่ยนได้เนาะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูรอบคัน ราวหลังคาไม่มีมานะคะ บันไดข้างมี ปกติเหมือนเดิมเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ นี่
ก็มีขนาดเล็กลงนะคะ
ดีไซน์ใหม่ ไฟท้ายใหม่นะคะ แล้วก็มีเส้นยาวๆเป็นรอยต่อ ซึ่งเราไม่ต้องหา ไม่ต้องตามหาตัวคาดเอวแล้วนะคะ เพราะว่าเขามาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าแค่ไม่มีไฟ ตรงกลางเนาะแต่ว่าช่วงรอยต่อช่วงอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเป็นรถสีขาวมุกเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเอ่อมันดูคมขึ้นชัดขึ้นสวยขึ้นเวลาเราเปิดไฟท้ายเนี่ยมันจะสอดรับกันได้ดีมากยิ่งขึ้น นี่แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังตรงจุดนี้นะคะเปลี่ยนใหม่ จริงๆมันแต่ก่อนเนาะก็จะเป็นแบบสีดำธรรมดาเรียบๆนะคะแต่อันนี้เรามีลวดลายมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น ให้ดูท้ายดูแบบว่ามองมาแล้วมันสมส่วน นี่ สวยงามนะคะ เดี๋ยว ต้อมจะพาเข้าไปดูภายในเนาะว่าเขามีอะไรเปลี่ยนบ้างแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมมา จากรุ่นเดิมนะคะ นี่มาในส่วนของภายในนะคะภายในต้องบอกก่อนว่าเขาก็ยังคงความเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ ตรง ปุ่มตรงด้านหลังนะคะที่เป็นจุดชาร์จที่ต้องเอาที่จุดบุหรี่มาแปลงเป็น ยู เอส บี ก็ยังคงมีอยู่ตรงนี้ก็ช่องใส่โทรศัพท์นะคะ มาเดี๋ยวต้องขออนุญาตขึ้นไปเนาะมา ตรงคอนโซลคอนโซลอะไรนะคะก็ คล้ายๆเดิมก็มีปรับเปลี่ยนบ้างตัวแผงประตูข้างนี่ เดี๋ยวต้องให้ดูนะ หน้าจอ ขนาดแปดนิ้วนะคะมาพร้อมกับตัวบอกองศาของตัวรถเนาะกุญแจก็เป็นแบบธรรมดาเหมือนเดิมมาตรวัดก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ตัวแผงปุ่มกระจกขึ้นลงเป็นสีดำด้านเหมือนเดิมนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คล้ายเดิมปรับเปลี่ยนหน้าตานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงตรงนี้กัน ปกติเขาจะไม่มีอ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีมาเหมือนเดิมเนาะ จริงๆรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน นะคะยังไม่รวมค่าสีขาวมุกถ้าสีขาวมุกก็ จะเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นี่ต้องลืมชี้ให้ดูนะคะของเรามี Type C แล้วนี่เรามี Type C นะคะก็ปรับเปลี่ยนเป็น Type C นะคะตรงจุดตรงจุดนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็ fast charge เร็วนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าชาร์จเร็ว ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ MU-X หนึ่งจุดเก้า Active ของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้พอสมควรเลยนะคะก็ราคาน่ารักนะคะผ่อนสบายๆสำหรับใครที่อยากได้หรือว่าอยากเป็นเจ้าของนะคะก่อนใครสามารถทักสอบถามต้อมผู้หญิงขายรถอีซูซุได้นะคะก็วันนี้ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคลิปนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวต้อมพาไปดูคันไหนอีกฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมผู้หญิงขายรถด้วยนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ